สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราคลิปนี้นะครับเรายังคงมาดูเรื่องของ การดูพระสมเด็จด้วยตาเปล่าอยู่นะครับทำไมผมถึงมาได้เรื่องนี้ครับหลังจากที่ได้ใช้อุปกรณ์มาเยอะแยะมากแล้วนะครับต้องบอกว่า อย่างในหนังสือของท่านอาจารย์ตรียมประวายนะครับหลายคนก็ทักเข้ามาเหมือนกันนะครับมาถามว่า ตกลงเชื่อถือได้แค่ไหนนะครับ ผมพูดในฐานะนักวิจัยนะครับ ผมทำมาหลายงานครับมีงานส่งตีพิมพ์ในต่างประเทศก็เยอะนะครับปัจจุบันก็มี โอกาสตีพิมพ์ลงงานวิจัยอยู่ในฐานสกอปัสก็มีนะครับแต่ว่าเป็นงานด้านโลจิสติกนะครับก็ไม่ได้เป็นงานด้านพระนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วครับวิธีการเนี่ยผมไม่อ่านหนังสือเล่มเดียวครับเราอ่านจากหลายๆเล่ม จากนั้นเนี่ยเรามาประมวลสิ่งที่สมเหตุสมผลและคิดว่าเนื้อหานี้เนี่ยมีความเป็นเหตุเป็นผลเราก็จะดึงเอามาใช้นะครับ ถามว่าถ้าเอาตามหนังสือท่านอาจารย์เตรียมประวัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย นะครับมันก็จะมีบางมุมที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเราเจอข้อค้นพบข้อสังเกตในงานศึกษาชิ้นนั้นนะครับเช่น บอกได้ว่าในหนังสือเนี่ยท่านเขียนแม้กระทั่งว่า พระสมเด็จเนี่ยเอาในภาษาของหนังสือท่านนะครับที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับทำลอกเลียนแบบหรือจะเรียกว่าพระเก๊ก็ได้เนี่ยนะครับท่านบอกมองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะครับในนั้นเพราะอะไรครับต้องบอกว่า หนังสือท่านอาจารย์เตรียมประวายเนี่ยนะครับเป็นการศึกษาที่สืบทอดนะครับมาจาก พระธรรมถาวรซึ่งอยู่ในยุคนู้นนะครับแล้วก็มีพญาทิพโกษาด้วยนะครับที่ ได้เขียนกันอ้างอิงกันหลาย หลายเนื้อหาครับทั้งมีทั้งท่านกนกสัจจุกรนะครับที่ผู้สัมภาษณ์ที่เป็น ข้าราชการกระทรวงการคลังในยุคนั้นนะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดพระที่อยู่ใน มือพระธรรมถาวรเนี่ยนะครับก็ย่อมเป็นพระที่อยู่ที่วัด และก็จะมีพิมพ์ต่างๆที่เก็บสะสมไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาเนี่ยลักษณะก็จะเป็นพระที่พูดง่ายว่าเป็นพระวัดระฆัง และก็เป็นพระที่อยู่ในช่วงที่เป็นสมเด็จพระจารย์โตด้วยเพราะว่า ตอนที่พระธรรมถาวรเป็นเณรนะครับก็เป็นเณรในยุคที่เป็นสมเด็จพระจารย์โตแล้วฉะนั้นพระที่อยู่ก่อนหน้านั้นหรือพระที่อยู่ในกลุ่มอื่นก็ดีนะครับหรือการสร้างอื่นเนี่ยก็ อาจจะมีการพูดถึงน้อย นะครับวันนี้เราก็ต้องดูศึกษาจากผู้เขียนด้วยว่าฐานข้อมูลของท่านมาจากไหนเพราะเนี่ยถ้าเราจะดูจากฐานข้อมูลนี้ก็มีส่วนที่เป็นประโยชน์ไม่น้อยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษา จากส่วนที่เป็นข้อมูลที่สมเหตุสมผลก่อนให้เต็มที่เลยครับลงรายละเอียดก่อนจากนั้นเราค่อยไปดูว่า แล้วอะไรล่ะที่ในหนังสือของท่านตรียมประวายบอกว่าไม่ใช่ บอกให้ถ้าไปอ่านก็น่าตกใจนะครับ ท่านเขียนแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นเนื้อบางอย่างด้านหลังนะครับเป็นตัวอักษรหรือเป็นตาลัญจกร หรือตาใดๆก็ตามเนี่ย ในหนังสือท่านตียประวายนี่ตีเป็นพระไม่ใช่เลยนะครับซึ่งถ้าจะบอกว่าไม่ใช่พระสมเด็จที่สร้างวัดระฆังก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ยจำกัดอยู่ที่ตรงวัดระฆังและเป็นช่วงที่ ผู้ให้ข้อมูลเนี่ยหลักๆเป็นพระธรรมถาวรด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็มันคุยแล้วมันจะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราค่อยๆดูก่อนว่าถ้าเรา โฟกัสในส่วนที่ ท่านตียประวายมั่นใจเนี่ยว่าท่านมั่นใจว่าเนื้อหาดังต่อไปนี้เนี่ยคือใช่ นะครับของท่านเองนะที่เก็บมาเราก็ไล่ศึกษาแล้วเก็บเป็นข้อมูลหนึ่งเพราะเดี๋ยวยังมีเล่มอื่นอีกครับที่น่าสนใจเราก็ดึงข้อมูลพวกนี้มาประมวลผลทำการวิเคราะห์สังเคราะห์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมรวบรวมข้อมูลที่พอมีความน่าสนใจแล้วเรามานั่งมานั่งอ่านมานั่งดูด้วยกันนะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นการใช้อุปกรณ์นะครับที่ มีเทคโนโลยีที่สูงเนี่ย เราต้องดูด้วยตาเปล่าให้เป็น บางคนบอกว่าพิมพ์ไม่สำคัญแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลาเราเห็นพระเนี่ยเราต้องใช้ตาเปล่าของเราดูแล้วครับ เพราะฉะนั้นด้วยตาเปล่าเราควรจะพิจารณา สิ่งที่ควรจะเห็นเบื้องต้นได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อพระ ธรรมชาติของพระ นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเนี่ยสำคัญนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับเนื้อแตกต่างกันลักษณะธรรมชาติไม่เหมือนกันการหดเหี่ยวยุบย่นย่อไม่เหมือนกัน นะครับพระบางองค์เนี่ยเราดูโหซุ้ม น่าจะมีการหด เวลาเนื้อโดยพื้นรวมเนี่ยหดนะครับขนาดซุ้มเนี่ยก็จะหดไปด้วยมันเวลามีการหดปุ๊บมันก็มีลักษณะเหมือนกับ มีมุมหรือมีแสงเงาหรือเหมือนกับม้วนเข้าข้างในซึ่งจริงแล้วคือการการหดขององค์พระนะครับไปถามคนที่เขาทำพระได้ครับว่าจะผสมเนื้อแบบไหนพระจะมีการหดมากหดน้อยปัจจุบันเนี่ยเขาจะตอบได้หมดนะครับฉะนั้นบางเนื้อนะครับเช่นเนื้อที่มี เปลือกหอยดิบเยอะๆนะครับเนื้อที่มีดินเกาหลีเยอะๆพวกนี้เนี่ยออกมาการหดยุบย่นแยกก็มีแต่ไม่มาก ถ้าเป็นเนื้อที่เป็นข้าวกล้วยไม่ต้องพูดเลยครับไปดูกล้วยตากก็ได้เหี่ยวทุกมุมนะครับ กลุ่มเหล่านี้ที่เป็นเนื้อกายหารเนี่ยก็จะหดเยอะ เหี่ยวเยอะคำถามคือหดร้อยปีสองร้อยปีก็ดีกับสิบวันก็ดีเนี่ยอันไหนหดมากกว่ากัน คำตอบมีอยู่สิ่งเดียวครับคือ อยู่ที่ว่าเนื้อเนี่ยเขาเซ็ตตัวเมื่อไหร่มันปูนะครับถ้าเซ็ตตัวแล้วมันจะไม่หดไปมากกว่าเท่าที่ตาเราเห็นแล้วล่ะก็หดอยู่เท่านี้แหละ นั่นอยู่ที่การเซ็ตตัวครับ ท่านไปดูกล้วยตากถ้าตากจนถึงจุดที่สุดแล้วเนี่ย แห้งจนแข็งแล้ว นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นถ้าไม่ได้ว่าอยู่อยู่ไปแล้วมีการย่อยสลายก็อีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้พระที่สร้างเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระที่สร้างเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาควรจะเป็นพระที่ หดเหี่ยวง่ายสลายง่ายหรือควรที่จะเป็นพระที่อยู่กี่พันปีก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น นี่จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านจะเห็นได้ว่าพระกำแพงซุ้มกอ พระ ผงสุพรรณพระรอดยิ่งพระเก่าๆเนี่ยพระรอดด้วยเนี่ย เป็นพระเนื้อดินแต่ทำไมอยู่มาถึงทุกวันนี้ดินปกติยิ่งอยู่ในดินด้วยนะครับ มันก็ต้องเจอน้ำเจออะไรก็ต้องมีการย่อยสลายเจอสารที่เป็นฮิวมัสเป็นจุลินทรีย์ต่างๆช่วยกันย่อยสลายให้หมดแต่ทำไมยังอยู่ได้ เพราะกรรมวิธีที่ผู้สร้างตั้งใจจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาตั้งใจจะให้อยู่ให้ยาวที่สุด จึงมีกระบวนการวิธีไม่ว่าจะเป็นการ เนื้อดินเผาก็ดี แต่ว่าเทคโนโลยีในอดีตทำยังไปไม่ถึงขั้นเซรามิก ถ้าไปถึงขั้นเป็นเซรามิกได้เนี่ยอยู่ไปยาวเลยครับ เรียกว่า แทบจะไม่มี การย่อยสลายมีน้อยมากมีอย่างดีก็คือแตกซึ่งแม้เป็นเนื้อดินเผาก็ยังแตกหักได้เหมือนกัน ฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราดูศึกษาเราต้องมาคิดครับ คลิปนี้วันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ ไม่ซีเรียสอะไรเราไปดูข้างหลังพระกันบ้างนะครับ ไปดูข้างหลังพระบ้างว่าในแต่ละตำราเนี่ยเขาพูดว่าด้านหลังพระเป็นอย่างไรซึ่งทั้งหมดนี้นะที่ผมบอกดูแล้วยังไม่ต้องเชื่อพูดมาตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วแต่เขาเรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม บางอย่างเราเรียนรู้เราศึกษารู้เอาไว้เนี่ยนะครับไม่มีเสียหาย ยิ่งดีด้วยและที่สำคัญครับ ท่านจะต้องดูให้ได้ทุกทักษะไม่ว่าจะเป็นตาจมูกดมกลิ่นมือสัมผัส นะครับ แว่นขยาย ที่เป็นกล้องกำลัง สิบเอ็กซ์ ก็ดี ยี่สิบเอ็กซ์ สามสิบเอ็กซ์ ก็ดีจนถึงกล้องขยายกำลังสูงนะครับต้องดู และรู้ด้วยว่าเนื้อนี้เป็นแบบนี้เมื่อทำจนมีความชำนาญสะสมไปในสิ่งที่เกิดขึ้นคือทักษะ พระสมเด็จนะครับ มีอัตลักษณ์ของท่าน อัตลักษณ์เหล่านี้รวมกันให้เห็น นะครับเช่นเป็นความซึ้งเมื่อเราดูด้วยตาเปล่า พระนะครับถ้าใช่ต้องดูซึ้งตาเปล่าแล้วนะครับยิ่งดูกล้องกำลังขยายยิ่งซึ้งดูยิ่งใหญ่ยิ่งขยายได้มากก็ยิ่งซึ้ง เหมือนกับท่านเวลาดูโทรทัศน์ผมเชื่อว่ายิ่งดูละครมาเยอะๆเนี่ยนะครับ ปิดเสียงนะครับหรือดูที่เป็นซับไตเติลเอาที่แบบฟังไม่รู้เรื่องเลยเป็นภาษาเกาหลีเลยก็ได้ไม่ต้องมีซับไทยขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับดูแล้วสามารถบอกได้ว่าคนไหนเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นตัวร้ายเพราะอะไรครับเพราะมีอัตลักษณ์ที่แสดงออกมา ซึ่งการจะมองอัตลักษณ์นั้นออกนั่นหมายความว่าท่านก็ต้องดูหนังมาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยดูละครมาหลายเรื่องดูว่าไอ้นี่ตัวโกงแน่นอน คนนี้นางเอกแน่นอนคนนี้ต้องเป็นคนดีคนนี้เป็นคนร้าย พระเช่นเดียวกันครับเมื่อเราสั่งสมดูทุกมิติทุกมุมดูทุกรูปแบบสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเกิดทักษะนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถมองเออเนี่ยเราดูตาเปล่ารู้ว่านี่พิมพ์อะไรเนื้ออะไรเนื้อแบบนี้ควรจะหดเหี่ยวย่นแบบไหนเนื้อแบบนี้ควรจะหดมากหดน้อยเนื้อแบบนี้ควรจะแตกลายงาไหมเนื้อแบบนี้ นะครับ อยู่เป็นร้อยปีควรจะเป็นอย่างไรเราจะเห็นภาพเนื้อแบบนี้ควรจะมีแคลไซต์แบบไหน จะมีมากมีน้อยนะครับก็จะรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารายการผมพยายามคัดพระที่มีความน่าสนใจมาดูเนี่ยท่านให้ดูเพื่อให้เกิดความชินตา เมื่อดูบ่อยๆบ่อยๆจะเกิดทักษะนะครับผมถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ยนะครับเรา เราไม่ต้อง อย่าเพิ่งไปดูพระที่มีความลังเลมากดูที่มีความลังเลน้อยเพื่อทำให้เกิดทักษะ สำหรับสิ่งที่จะบอกนะครับในเรื่องมาตรฐานนะครับบอกได้เลยว่า เดินหน้ามาเป็นปีๆแล้วครับและ ไม่ได้เพิ่งคิดวันนี้และที่สำคัญคือในอีกไม่นานนี้ก็จะมีข่าวดีให้ฟังนะครับแม้แต่เรื่องกล้องกำลังขยายครับต่อไปก็จะมีตัวเทสด้วยนะครับบอกได้เลยว่า กล้องที่ท่านใช้อยู่เนี่ยคือ ห้าร้อย เอ็กซ์ สามร้อย เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอ็กซ์ หรือจริงๆแล้วเป็น สองพัน เป็น หมื่น เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับมันสามารถบอกได้จะมีตัวชี้วัดซึ่งง่ายมากเลยครับและต่อไปเราก็จะวัดให้ดูด้วยว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเอ๊ะจะเหมาะนะครับกล้องกำลังขยายประมาณนี้เหมาะดูอะไรควรจะใช้ทีวีขนาดไหนหรือจริงๆแล้วควรจะต้องขยายจอเท่าผนังบ้านหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวชี้วัดทั้งหมดพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ผมเพิ่งแจ้งนี่ว่าปริญญาตรีผมก็จบวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ที่จุฬานะครับ ซึ่งผ่านเราเรียนมาเนี่ยเราผ่านการทำแลบมามหาศาลนะครับแล้วก็ หลายท่านที่เรียนทางนี้นะครับยิ่งมาเรียนทางฟิสิกส์ด้วยเนี่ยนะครับต้องบอกได้ว่าการใช้เครื่องมืออะไรเนี่ยเราจะ ได้ใช้มาพอสมควรแหละนะครับแล้วก็ รับรองว่า แต่ว่าทุกอย่างเอามาพูดวันเดียว สิบนาทีเนี่ยมันไม่จบนะครับต้องค่อยๆอธิบายค่อยๆดูกันไปนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวลองไปชมว่าด้านหลังพระสมเด็จมีอะไรบ้างครับ
ในหนังสือเตรียมประวายนะครับบอกว่าด้านหลังส่วนมากมักมีลักษณะเรียบๆนะครับ รูพุนปลายเข็มนะครับ ปรากฏน้อยนอกนั้นมีรอยริ้วระแหงบ้าง ริ้วรอยธรรมชาติที่ไม่สามารถจะทำขึ้นได้ บอกว่ามีรอยปูไต่นะครับหนอนด้นรอยย่นตะไคร่น้ำฟองเต้าหู้กาบหมากนะครับรอยสังขยานะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับจริงๆแล้วนะครับจะเป็นเรียบเรียบก็ได้หรือจะมีก็ได้นะครับเนี่ยเราดูก่อนครับศึกษาก่อนเปิดใจเนี่ยดูว่าเขาเขียนอะไรไว้แล้วดูว่ามีจริงไหมนะครับ แล้วค่อยๆหาข้อสังเกตข้อค้นพบนะครับ ครับ <coughs> ส่วนเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือของอาจารย์พลนินพึ่งนะครับอ่ะลองมาดูดีกว่าครับว่าอย่างรอยแรกนี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับรอยที่สองรอยที่สามเนี่ยก็จะเป็นหลังพระสมเด็จนะครับที่หนังสือเขาเขียนไว้นะครับเขาบอกว่าทั้งหมดนี้คือรอยกาบหมากนะครับ เกิดจากการนำแผ่นกาบหมากไปวางทับหลัง พระในบล็อกพระที่อัดเนื้อพระเข้าไปแล้ว และทุบให้แน่นพอดีเท่ากับบล็อกก็จะมีรอยเส้นของกาบหมากติดอยู่หลังพระอ่ะดูก่อนนะครับ ลักษณะจะเป็นยังไงครับ รอยเนี่ยไม่ได้เป็นเส้นตรงซะทีเดียวนะครับเป็นรอยก็ลักษณะเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาของจริงมาดูนะครับก็จะเป็นรอยกาบหมากนะครับก็คือลักษณะเส้นเนี่ยก็ ไม่ได้ตรงยาวตลอดก็จะเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับนี่นะครับผมขยับให้ดูชัดๆขึ้น นี่ก็ว่ากันตามหนังสือก่อนนะครับ อ่าเราดูไปอย่างนี้ก่อนนะครับจริงเท็จประการใดแล้วว่าทีนึงดูว่าเขาทำมาแบบนี้อีกหนึ่งเขาเรียกว่ารอยกระดานนะครับซึ่งรอยกระดานเนี่ยนะครับเกิดจากการนำเอาแผ่นกระดาน เรื่อยที่ยังไม่ได้ใส่กบมาวางทับหลัง พระในบล็อกพระที่อัดเนื้อเข้าไปแล้วและทุบ ให้แน่นพอดีเท่ากับบล็อกก็จะมีรอยเส้นกระดานเป็นรอยเลื่อยติดอยู่นะครับซึ่งรอยกระดานจะเป็นยังไงครับ ลักษณะเนี่ยจะหนาขึ้นนะครับชั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่เท่ากันนะครับไม่เรียบนะครับ จะไม่ได้เป็นเส้นที่เป็นกดลึก เป็นขีดๆเหมือนรอยกาบหมากนะครับแต่รอยกาบหมากเส้นก็จะไม่ตรงซะทีเดียวนะครับแต่พอเป็นรอยกระดานเนี่ยนะครับลักษณะเส้นเนี่ย จะหนาขึ้นแล้วก็ไปทางเดียวกันนะครับนี่นะครับ แล้วก็ มี ความลึกนะครับ ความนูนของเส้นเนี่ยนะครับแตกต่างกันเป็นลักษณะกระดานนะครับ เนี่ย ริ้วเส้นใหญ่กว่าเส้นกาบหมากก็มี รอยกาบหมากกับรอยกระดานมีลักษณะคล้ายๆกันสังเกตรอยกาบหมากจะเล็กและละเอียดกว่ารอยกระดานอ่ะ นี่ว่ากันตามหนังสือนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยหาของจริงตัวอย่างคราวนี้ อันนี้ครับเป็นลักษณะ รอยเสนียดคือเกิดจากหวีเสนียดปาดหลังพระ เชื่อกันว่านะว่ากันว่าเพื่อป้องกันเสนียดจันไรอ่ะเขาทำเป็นคติ ซึ่งถ้าเป็นรอยหวีเสนียดเนี่ยลักษณะก็คือจะเป็นเส้นตรงเหมือนถูกรอยหวีเนี่ย ขูดลึกเข้าไปจริงๆนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับจะคล้ายรอยกาบหมากกับรอยกระดานนะครับแต่รอยเสนียดจะเป็นระเบียบและเท่ากันนะครับตรงด้วยนะครับ นะครับ รอยสางนะครับ เกิดจากการเอาหวีสางผู้หญิงนะครับก็คือจะคล้ายๆกับรอยคือเป็นรอยหวีเหมือนกันนะครับหวีเสนียดกับหวีรอยสางเนี่ยนะครับแต่จะจะใหญ่กว่านะครับจะหนากว่าห่างกว่า แค่นั้นเองครับอ่าคราวนี้ รอยที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะครับก็คือรอยปูไต่ เกิดจากปาดแต่งหลังพระแล้วคมมีดหรือคมตอก ไปโดนเม็ดมวลสารกลมๆเข้าทำให้เม็ดนั้น วิ่งตามคมมีด คมตอกจะกินรอยลึกเนี่ยเม็ดวิ่ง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 นะครับ เหมือนกับปูก็คือเป็นเป็นรูนะครับเป็นขาปูที่กด กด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 ไล่มานะครับก็คือเม็ดเนี่ยวิ่งเป็นจุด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 มานะครับเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือในหนังสือนี้นะครับเรียกว่ารอยปูไต่แบบนี้ครับถ้าเล่มอื่นนะครับเขียนรอยปูไต่แบบไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ นี่เราก็ถือว่า คลิปนี้มาดูแลกเปลี่ยนนะครับอ่ะ ต่อมาครับเป็น รอยตีนปูหรือรอยเข็มสักนะครับเกิดจากมวลสารอินทรีย์สารที่อยู่ที่ผิวเน่าเปื่อย แตกต่างครับพอเน่าเปื่อยไปปุ๊บเนี่ยรอยจะเป็นหลุมเล็กๆๆๆนะครับ คล้ายๆรอยเข็มสักรอยตีนปูที่ ปากรูปูอันนี้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเขาเรียกรอยรูพุนปลายเข็มนะครับ ในหนังสือเตรียมประวายก็คือเป็นจุดๆๆๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ เหมือนกับมวลสารที่เป็นผงเล็กหลุดออกมานะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือปาดหลังพระทำให้เม็ดมวลสารเล็กๆหลุดออกนะครับ อันนี้ก็บอกมีรอยหลุมโลกพระจันทร์รอยหลุมอุกกาบาต หลุดไปจากผิวนะครับเป็นรอยแยกนะครับอ่าเราก็ดูไปครับรอยที่เจ็ด นะครับอ่ารอยหนอนด้นนี่ได้ยินบ่อยนะครับส่วนมากยังไม่ใช่ไม่ใช่รอยนี้นะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับ เกิด ด้านหลัง พระใกล้ๆตัดขอบนะครับเป็นรอยคล้ายๆหนอนกัดกินผลไม้หรือหนอนด้น ด้นนะครับ เป็นยังไงครับในหนังสือเล่มนี้ ให้ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่ข้างบนนี่คือหนอนด้นนะครับ ตามหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีคนอื่นและเล่มอื่นใครที่มีประสบการณ์อื่นก็จะบอกต่อมาครับ รอยเพรียงกินหรือรอยฝีดาษเกิดจากผิวพระถูกกัดกร่อนผุพังไป เป็นรอยหลุมขรุขระไม่เรียบแบบคนเป็นฝีดาษ หรือไม้เรือที่ถูกเพรียงกินนะครับอันนี้ก็เจอบ่อยนะครับเดี๋ยวมีให้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นร่องรอยธรรมชาตินะครับ นั้นยังมีอันนี้ก็พูดถึงมวลสารมีซุ้มกอมีอันนี้เราดูเฉพาะร่องรอยก่อนแล้วค่อยขยับไปดูเรื่องอื่นนะครับ
อ่าครับอย่างนี้นะครับเรามาดูด้านหลังนะด้วยตาเปล่าอย่างนี้ก็คือลักษณะของเพรียงนะครับ ที่บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนกับ ป่าเป็นมวลสารนะครับติดหลุดออกมาครับรูก็จะใหญ่กว่ารูพุนปลายเข็มนะครับหรือรอยเข็มสัก นะครับนี่ให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ว่าตามเอาเฉพาะหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ ดูให้เป็นความรู้นะว่าเราเจอไหมนะครับเล่มอื่นว่าไงเราก็ดูกันอีกทีหนึ่ง อย่างพวกกาบหมากนะครับคือลักษณะเนี่ยก็คือจะ เส้นเนี่ยเป็นริ้วบางเล็กนะครับเนี่ยเล็กๆบางๆถ้าเป็นหวีเสนียดหวีสางเนี่ยจะกินลึกนะครับเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะกาบหมากนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเล็กนะครับเส้นเล็กดูธรรมชาตินะครับลักษณะนี้นะครับ ส่วนนี้ที่ไม่ได้ตัดปีกนะครับ นี่เป็นลักษณะไม้กระดานนะครับเนี่ย คือจริงๆแล้วเนื้อเนี่ยก็คือจะเห็นเป็น เป็นเป็นลักษณะเป็นเนี่ยมี มีเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ที่เราอ่านเมื่อกี้ก็คือมีลักษณะความหนาเส้นเส้นมีจริงแหละแต่ว่าจะหนานะครับหนามากนะครับแล้วก็บางทีไม่ถึงกับนูนมากอาจจะเรียบด้วยนะด้วยแต่ไม่เท่ากันแต่เห็นแน่นอนเราว่าเป็นแนวเส้นตรงนะครับ ส่วนองค์นี้ องค์นี้นี่ถ้าว่ากันตามหนังสืออาจารย์พลเนี่ยออกเป็นลักษณะหนอนด้นของเขานะครับ เดี๋ยวของ
ค่ายอื่นนะครับผมก็จะ ดูให้อีกทีหนึ่งซึ่งเนื้อกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อผงเนื้อแห้ง หรือเนื้อขนมตุ๊บตับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอยที่เห็นเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนรอยกัดกินที่ในนั้นที่เขียนว่าเหมือนรอยที่โดน มาหนอนเนี่ยกัดกินนะครับหรือด้นเดินแล้วก็มียุบแยกไปตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ว่ากันตามตำราเล่มนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูอย่างอื่น บางคนก็บอกว่าเป็นหนอนด้นลักษณะอื่นเนี่ยก็คือลักษณะเหมือนผุอะถูกกัดถูกกินนะครับไปตามจุดต่างๆนะครับ ดูต่อนะครับคราวนี้ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไปออกไปทางลักษณะหวีสางนะครับ หวีเสนียก็จะละเอียดกว่านี้หน่อยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะทางนั้นก็คือเราเห็นแล้วล่ะว่าเส้นตรงเป๊ะเลยนะครับ เหมือนถูกการสาง นี่ว่ากันตามหนังสืออาจารย์พลนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นลักษณะของหลังกระดานนะครับ ตามหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่บอกแล้วครับว่าค่อนข้างจะหนานะครับ ลายเส้นหนาแล้วก็ดู มีมิมีน้ำหนักมีความลึกความห่างที่แตกต่างกันนะครับ ด้านหลังแบบนี้องค์นี้อีกองค์หนึ่งที่เป็นลักษณะเพรียงนะครับคนละองค์กับองค์แรกนะครับ ที่ดูนะนี่ก็ด้านหน้า ครับเออผมก็ลืมให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหลังแบบเพรียงนะครับ องค์นี้กระดานนี่ก็องค์เนื้อขาวเลยนะครับ นะครับ เราก็ต้องดูนะครับความเหน็บความซึ้งนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะหลังกระดานเหมือนกันครับนะครับ เป็นปรกโพนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะกลุ่มที่เป็นกลุ่มหนอนด้นนะครับนี่ก็หนอนด้น เนื้อเนี่ยพวกเนื้อผงเนื้อแห้งนะครับจะมีลักษณะการอาการแตก นะครับการผุมันถูกกัดกินนะครับ อยู่ข้างในเนื้อนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ก็ ว่ากันตามหนังสืออาจารย์พลนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายเล่มครับเรามาดูว่าโอเคถ้าเราอิงตามหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราเจอไหมซึ่งอย่างที่บอกครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์ ที่ที่ คุณสมบัติดีนะเพียงแต่ว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่เขาค้นพบและเขาเจอนะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเราอิงจากเฉพาะหนังสือเล่มนี้นะที่เขามีรูปมีอะไรอยู่ เดี๋ยวเราค่อยดูอย่างอื่นครับแต่สิ่งที่เราต้องดูก็คือว่า ท่านเห็นแล้วท่านเจอบ้างไหมนะครับผมเนี่ยก็มีเจอบ้างนะครับนะครับซึ่งคราวหน้าเนี่ยเราจะดูรอยปูไต่นะครับแล้วก็รอยพุนปลายเข็มนะครับ พวกนี้อีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูเทียบหน้าพระเนื้อพระด้วยนะครับลองลองดูด้วยตาเปล่าก็จะสลับกับคลิปนะบางคลิปที่ดูแบบละเอียดด้วยเครื่องเทคโนโลยีนะครับแล้วก็คอยติดตามนะครับสิ่งที่เป็นข่าวดีเรามีเซอร์ไพรส์มากกว่าหนังสืออีกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆท่านนะครับถามถึงและรอคอยอยู่ <coughs> นะครับก็นะครับอย่าเพิ่งไปตายตัวนะครับเวลาเรารวบรวมข้อมูลเนี่ยสิ่งไหนที่มีเหตุมีผลนะครับเราก็รวบรวมมาแล้วเจอสิ่งที่คนพบซ้ำๆกันเออคนนี้ก็เจอเล่มนี้ก็เจอนะครับแล้วผมก็จะพยายามคัดที่สมเหตุสมผลมาคุยเราดูในส่วนที่มีความเป็นไปได้โอเคก่อนส่วนไหนที่เป็นเชิงคำถามถามมานะครับ ในท้าย คอมเมนต์คำถามใต้คลิป YouTube ก็ได้นะครับและเดี๋ยวผมอาจจะไม่ตอบในนั้นนะครับผมจะมาทำคลิปตอบนะครับในบางมุมนะครับค่อยศึกษาไปแล้วก็ พระที่มีด้านหลังแตกต่างจากที่เห็นในรูปนะครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีอันนี้เป็นรอยพิเศษที่มีการสังเกตออกมาแล้วทำสรุปออกมาของเจ้าของหนังสือเพราะฉะนั้นเราก็ดูตามนั้นไปด้วยศึกษาไปด้วยนะครับยังไงนะครับต้อง อบอกทุกท่านนะครับว่า ค่อยๆศึกษาค่อยเดินไปด้วยกันนะครับเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นสายอนุรักษ์นะครับและศรัทธาในพระของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เราอาจจะพูดง่ายทางแนวผมเองก็ไม่ได้เชิงไม่ได้ออกไปทางพุทธพาณิชย์ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นลักษณะ ทำเรื่องซื้อขายพระเนี่ยผมต้องขออภัยจริงผมไม่ได้เป็นแนวนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการคุยเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบเรื่องราคาไม่ได้นะครับแต่เชื่อว่านะครับพระหลายๆองค์ที่เป็นสายพุทธพาณิชย์เนี่ยก็มีหลายๆส่วนหลายองค์ประกอบนะครับที่น่าสนใจและก็น่าศึกษาครับซึ่งในเชิงของผู้ที่ศึกษาทางข้อมูลเนี่ยเราไม่ปฏิเสธในส่วนที่เป็นลักษณะของความจริงและข้อมูลนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องการค้าก็ก็ต้องคุยกันอีกเวทีหนึ่งนะครับต้องขอไปจริงนะครับในขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังคงติดตามกันอยู่นะครับและคราวหน้าเราก็จะดูเพิ่มมากขึ้นรอยอื่นด้วยดูหน้าดูหน้าพระด้วยอะไรด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ